สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายมินมาทำงานเนาะวันนี้นั่งรถเมล์มา พี่น้องเอ้ย ยายมินลืมเสียทำงาน ลืมเสียทำงานพี่น้อง ดีดียังยายมินยังมีเวลาอยู่ โทรไปหาลุงโทมัสให้ลุงโทมัสเอาเสื่อมาให้เสื่อทำงานเนาะตอนนี้ยายมินก็อยู่สนามบินแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะ ตอนที่รอเสื่อจากลุงโทมัสอยู่ก็ยายมินเดี๋ยวพาเลาะดู สนามบินจักหน่อยเนาะเข้าไปดูน้ำหอมไปฉีดน้ำหอมเนาะฉีดน้ำหอมฟรี เทศกาลกินไข่ คนก็จะบินหลายเนาะ สนามบิน มุนเชียนเยอรมันเนาะจ้ะเนาะนี่ ให้ดูอ้อมๆนี่เนาะอันนี้อันนี้ Terminal Terminal สองก็เธอ Terminal หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มันเดินทะลุกันได้ เดี๋ยวยายมินพาไปดูน้ำหอมเนาะฉีดน้ำ พี่น้องจ้า ลุงโทมัสเอาเสื่อมาให้แล้ว
Wann kommst du?
นี่
Wann fertig? Wann bist du fertig?
อ่า zwei Uhr zweiundzwanzig Uhr dreißig
Okay, bis später.
Wie immer. Danke. เท่าเราก็หลงหน้าหลงหลัง <laughs> พี่น้องเอ้ย ดียังยายมินยังมีเวลาอยู่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยวันนี้แขกกันหลายหลายพี่น้อง สงสัยสนามบินเต็มอีกแล้ววันนี้ นู่น คนหลายหลายพี่น้องจ้ะ คนเต็มเลยกำลังเช็คอินเลย ช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้ามา สนามบินล้นอีกแล้ว แล้วเขามาอยู่ในสนามบินแล้วนะจ๊ะเนาะ เขาไปดูน้ำหอมกันจ้ะ อันนี้แบบเขาให้ทดลองได้เลยพี่น้องจ้ะนี่ อ้าว
Ah, Kami.
Hey
Wie geht's?
good.
Du immer in Kombi, ne?
Ja.
Aha.
อันนี้ยี่ห้อบอสเนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวยามินก็ โอ้ของอันนี้นี่ เดี๋ยวยายมินพาขึ้นมาดูน้ำหอมอีกสั้นหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้นะหอม พี่น้องยายมินก็มักยี่ห้อนี้ ตุ๊กตี้ฟรี โอ้หลายคักน้ำหอมพี่น้องจ้ะ นี่ ได้เวลาขอทำงานแล้วพี่น้องพาแวะดูน้ำหอมเนาะ ตอนนี้ยายมินก็ขอลาแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ไปทำงานแล้วจ้ะ